สวัสดีครับ ผม TeTae Rock You ครับ วันนี้จะมาสอนเป็น lick โซโล่นะครับ เป็นเทคนิคการ sweep picking ใน diminished scale นะครับ มาจากท่อนโซโล่เพลง Far Beyond The Sun ของ Yngwie Malmsteen นะครับ ลักษณะการเล่นนะครับจะเป็นการดีดกวาดครับ คือ Sweep picking สามสายล่างครับ ไล่ไปเลยซ้าย สาม สอง หนึ่ง นะครับ โดยรูปสเกลจะอยู่ใน diminished scale นะครับ ก็เริ่มที่สาย สาม นะครับ ช่อง สิบอ่าแล้วก็ hammer on ไปช่อง สิบสาม นะครับ แล้วก็ดีดกวาดมาที่สาย สอง ช่อง สิบสอง สาย หนึ่ง ช่อง สิบ แล้วก็สาย หนึ่ง ช่อง สิบสาม นะครับ อ่าตรงนี้ก็ pull off กลับมาช่อง สิบ แล้วก็ไต่ขึ้นไป สิบสอง สิบสาม สาย สาม อ่าลองฝึกเล่นบล็อกเดียวก่อนครับ โดยเทคนิคนี้นะครับของเพลง Far Beyond The Sun เราจะต่อทั้งหมด สาม octave ครับ อ่าเล่น สาม octave ก็คือเราจะเล่นโน้ตแค่ สี่ ตัวนี้ครับวนกัน แต่ว่าเปลี่ยนไป สาม ตำแหน่ง สาม บล็อกนะครับ แต่เพลงจริงมันค่อนข้างเร็วนะครับ เราต้องฝึกช้าๆก่อน อย่าลืมว่าเราจะต้องดีดกวาดลงไปแล้วกวาดขึ้นมา แล้วก็ใช้เทคนิคของการ hammer on pull off อ่ะเมื่อกี้บล็อกนี้แล้วนะครับ พอเราจะไปบล็อกต่อไปเนี่ยให้เราสไลด์เข้า เรามาค้างโน้ตที่สาย สาม ช่อง สิบสาม สไลด์เข้าไปสาย สาม ช่อง สิบหก อ่าแล้วก็ลงมาสาย สอง ช่อง สิบห้า สาย หนึ่ง ช่อง สิบสาม กับ สิบหก อ่าแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาที่เดิม อ่าสไลด์จากสาย สาม ช่อง สิบหก ไปสาย สาม ช่อง สิบเก้า ลงมาสาย สอง ช่อง สิบแปด สาย หนึ่ง ช่อง สิบหก สาย หนึ่ง ช่อง สิบเก้า ดันสาย หนึ่ง เสียงเต็ม อ่าตรงนี้ก็ไว้วาโต้ได้เลย ก็เป็น แต่ว่าถ้าเล่นเร็วๆปุ๊บเนี่ย ตรงนี้เราพอลงมาโน้ตสุดท้ายเราดันได้เลยนะครับ ไม่ต้องดีดซ้ำก็ได้ อ่าช้าๆอีกรอบครับ นะครับ ก็ลองฝึกช้าๆดูครับ ก็เป็นท่อนเทคนิคที่น่าสนใจอยู่ครับ ถ้าสงสัยใดๆก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ